นะคะกับการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะของสภาก็วันนี้เข้าสู่วันที่สองแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเริ่มต้นมาตอน เก้าโมงสามสิบ เก้าโมงครึ่งกว่าๆนะคะเปิดมาที่มาตรา
ใช่ครับ
สิบสี่ นะคะเป็นงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เก้าโมงครึ่งกว่าๆมาตรา สิบสี่ ตอนนี้
ครับ
หกโมงเมื่อสักครู่นี้ยังอยู่ที่มาตรา
อืม
สิบเจ็ด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวจะพาไปสรุปภาพรวมตลอดทั้งวันนะคะผู้สื่อข่าวเราปักหลักอยู่ที่นั่นนะคะติดตามกับคุณวรภัทร
ครับ อืม
ภัททิยากุลรายงานสดมาจากรัฐสภาค่ะคุณวรภัทรเชิญค่ะ
บ่ายวันนี้กระทรวงคมนาคมคือหนึ่งในกระทรวงที่ถูกอภิปรายจำนวนมากนะครับเนื่องจากเป็นหนึ่งในห้ากระทรวงซึ่งได้งบประมาณจำนวนมากนะครับแล้วก็ฝ่ายค้านเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่างบประมาณยังไม่สมเหตุสมผลครับ ภาพรวมในวันที่สองของการอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังคงดำเนินการไปอย่างเรียบร้อยสสทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลสลับผลัดเปลี่ยนการอภิปรายรวมถึงฝั่งกรรมาธิการก็มีการชี้แจงเป็นระยะนะครับ ซึ่งในช่วงเช้าเป็นการอภิปรายในมาตรา สิบสี่ งบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะสามารถผ่านงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในมาตรานี้ด้วยเสียงเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมาก สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า เสียงงดออกเสียง สี่สิบสี่ เสียงแล้วก็ไม่ลงคะแนน สี่ เสียงครับ หลังจากนั้นมีการอภิปรายถึงงบประมาณมาตรา สิบห้า ของกระทรวงคมนาคมที่ได้รับงบประมาณมากที่สุดเป็นอันดับที่ห้าโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสพรรคประชาชนได้มีการอภิปรายเกี่ยวกับการจัดซื้อรถเครนที่ปัจจุบันประสบปัญหาจากกฎหมายที่ล้าสมัยถึงแม้เป็นไปตามมาตรฐานสากลถูกตำรวจจับด้วยข้อหาน้ำหนักเกินทั้งที่ไม่ได้บรรจุสิ่งของใดจึงเสนอชะลอการจัดซื้อ เจ็ดจุดห้าหก ล้านบาทในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขกฎหมายให้สอดคล้องกับมาตรฐานพร้อมกับป้องกันการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบครับ ซึ่งนายพัฒนาสัพพโสในฐานะคณะกรรมาธิการก็มีการชี้แจงว่าเป็นการเสนอของงบประมาณจัดซื้อรถเครนแล้วก็การแก้ไขกฎหมายของกรมทางหลวงนั้นเป็นคนละเรื่องกันซึ่งหากจะให้ปรับลดงบประมาณในส่วนนี้มองว่ามีเหตุผลที่ไม่เพียงพอครับ
ผมจึงขอเสนอให้ปรับลดงบประมาณตัดเลยดีกว่า ในการจัดซื้อรถเครนของกรมทางหลวงชนบทจำนวนสองคันนะครับมูลค่า เจ็ดจุดห้าหก ล้านบาทในปีงบประมาณ สอง องพันห้าร้อยหกสิบเก้า ออกไปก่อนครับ และให้กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทตลอดจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยไปแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับรถเครนให้สอดคล้องกับโลกใบนี้เหมือนกับที่ประเทศอื่นๆเขาทำกันซะก่อน เพื่อไม่ให้รถเครนที่ผลิตตามมาตรฐานอุตสาหกรรมถูกต้องตามหลักวิศวกรรมกลายเป็นของผิดกฎหมายเพียงเพราะว่ากฎหมายของประเทศไทยเราล้าหลังและไม่สมเหตุสมผลไม่คำนึงถึงหน้าที่การใช้งานของรถเครนซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการที่ประกอบวิชาชีพโดยสุจริตแถมยังเป็นการเปิดช่องให้มีการขูดรีดรีดไถผู้ประกอบการที่ทำอาชีพโดยสุจริตอย่างไม่เป็นธรรมและเมื่อไหร่ก็ตามที่กฎหมายแก้ไขเรียบร้อยแล้วในปีถัดไปจึงของบประมาณก้อนนี้กลับมาใหม่ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ของท่านวิโรจน์ผมน้อมน้อมรับเลยนะครับ เรื่องนี้ผมติดตามอยู่นะครับท่านวิโรจน์ผมต้องชื่นชมท่านจริงๆเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันต้องไปแก้นะครับพระราชบัญญัติ เกี่ยวกับเรื่องกรมทางหลวงนี่แหละครับเรื่องรถเครนเนี่ย เป็นประเด็นที่กรมทางหลวงเองต้องเป็นการบ้านนะครับ แต่ว่าที่ท่านวิโรจน์นะครับเสนอปรับลด ที่กรมทางหลวงเสนอ คำขอมาขอซื้อรถเครนเนี่ยมันคนละประเด็นกันแต่ว่า มีสาระมีประโยชน์ให้มีแน่นอนนะ ผมต้องขอบคุณท่านวิโรจน์เลยเรื่องนี้แต่ว่าถ้าจะให้ผมในฐานะประธานอนุกรรมาธิการบอกว่าจะต้องปรับลดงบประมาณ รถเครนที่กรมทางหลวงเป็นคนเสนอคำขอ ขึ้นมานะครับ และคนเสนอตั้งคือสำนักงบประมาณผมก็เชื่อว่ามันไม่มีเหตุผลเพียงพอนะครับ ซึ่งกฎหมายเนี่ยยังไม่ได้แก้ไขแต่ว่าหน่วยงานเองทำคำขอขึ้นมาเราไม่พิจารณาให้
ทางด้านนางสาวภัคมลหนุนอนันต์สสพรรคประชาชนมีการอภิปรายงบประมาณของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข.ในส่วนของโครงการศึกษาจะเตรียมเอกสารคัดเลือกเอกชนลงทุนโครงการเชื่อมอ่าวไทยกับอันดามันหรือว่าแลนด์บริดจำนวน สิบห้าจุดสี่ ล้านบาทมองว่าโครงการดังกล่าวไม่บรรลุวัตถุประสงค์และก็โครงการแลนด์บริดจ์นั้นไม่มีความคุ้มค่าไม่เห็นผลลัพธ์แต่ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มนักลงทุนทางนี้ยังเป็นงบประมาณผูกพันมาตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มูลค่ากว่า สี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งก็มองว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุครับ เรื่องนี้นายพัฒนาสัพพโสในฐานะคณะกรรมาธิการก็มีการชี้แจงนะครับยืนยันว่างบประมาณส่วนนี้ปรับลดไม่ได้เนื่องจากเป็นงบผูกพันแต่ว่าเป็นข้อสังเกตที่ดีจึงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมรับไปพิจารณาต่อไปครับ
วันนี้เงิน สิบห้า ล้านบาทสั้นๆค่ะ ที่จะต้องให้ท่านเตรียมในการศึกษาเนี่ยมันไม่มีทางเกิดขึ้นเป็นจริงเลยค่ะท่านจะเกาให้หนังถลอกทั้งตัวมันก็ไม่หายคันค่ะเพราะปัญหาคือโครงการแลนบิดมันไม่คุ้มค่ากับการลงทุนท่านจะเตรียมเอกสารยังไงให้นักลงทุนเขาสนใจคะ สุดท้ายค่ะการการศึกษาเตรียมเอกสารการคัดเลือกเอกชนการลงทุนในโครงการแลนบิดมันผูกพันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสียเงินไปแล้ว สามสิบสี่ ล้านบาทนะคะและผูกพันไปในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีก สิบเอ็ด ล้านบาทรวมๆต้องเสียให้กับโครงการศึกษาจัดเตรียมเอกสารเพื่อให้ลงทุนเพื่อให้เอกชนเข้ามาลงทุนในโครงการแลนบิดเนี่ย สี่สิบห้า ล้านบาทเงิน สี่สิบห้า ล้านบาทกับการลงทุนที่ผูกพันขนาดนี้และมองไม่เห็นผลลัพธ์เลยดิฉันคิดว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุจริงๆขอบคุณค่ะ
ที่บอกว่าเรื่องของสนขนะครับในโครงการเชื่อมอ่าวไทยอันดามันก็คือแลนบริดจ์นะครับ ซึ่งท่านบอกว่าปรับลดไม่ได้ ซึ่งอนุกรรมาธิการก็ยืนยันกับท่านเห็นบอกว่าเป็น งบผูกพันนะครับเราปรับลดไม่ได้อยู่แล้วแต่เป็นข้อสังเกตที่ดีนะครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงคมนาคมนะครับ ที่ท่านพคมลนะครับท่านเป็นห่วงเป็นใยผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ
ขณะเดียวกันในวันนี้ที่ประชุมก็มีสีสันบางช่วงบางตอนนะครับที่เรียกเสียงฮือฮาในที่สภาก็เป็นการปะทะคารมกันเล็กๆน้อยๆระหว่างประธานวิปฝ่ายค้านนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลกับนายอดิศรเพียงเกษสสพรรคเพื่อไทยหลังจากที่ประธานวิปฝ่ายค้านได้ขอหารือเกี่ยวกับองค์ประชุมซึ่งในขณะนั้นได้สังเกตตัวเลขการลงมติล่าสุดที่มีเพียงสองร้อยสี่สิบแปดคนซึ่งอาจมีความสุ่มเสี่ยงไปดูบรรยากาศช่วงนี้ครับ
ท่านประธานครับผมจะบอกว่าทางฝ่ายค้านเองเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือนะครับเป็นองค์ประชุมแล้วก็แสดงตนอยู่ตลอดนะครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับก็แล้วผมก็เห็นว่าฝั่งรัฐบาลเนี่ยจริงๆองค์ประชุมก็ครบเกือบตลอดนะครับแต่มาตราเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยฝั่งรัฐบาลเนี่ยน่าจะเหลือองค์ประชุมอยู่ประมาณสองร้อยสี่สิบแปดท่านแล้วนะครับถ้ากลับไปอีกสัก สองสาม ท่านนี่ ผมก็ไม่รู้จะแบกต่อได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากนะครับฝากฝั่งรัฐบาลนะครับดูแลองค์ประชุมกันดีๆนะครับเห็นบอกว่าไม่ต้องมายืมจมูกฝ่ายค้านหายใจนะครับถึงเวลาแล้วอาจจะต้องมาอ้อนวอนขอให้พวกผมต่อลมหายใจนะครับดูแลกันเองดีๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายอดิศรเพียงเกต ผมขอ ขอบคุณทางฝ่ายค้านที่เป็นห่วงนะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลของเรามีความมั่นคงรับผิดชอบเกี่ยวกับองค์ประชุม เรามีจมูกของเราหายใจไม่จำเป็นต้องไปพึ่งจมูกใครครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอ ผมคิดว่าครับครับครับไม่เป็นไรครับเราอย่าไปนั่นไปเพราะว่า
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
งบ งบประมาณเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องการให้มันเสร็จ
นิดเดียวครับ ครับ ก็ขอบคุณท่านอดิศรที่ยืนยันนะครับจะได้รู้ว่าอยู่ด้วยตัวเองได้พวกผมจะได้ไม่ต้องแสดงตนให้นะครับ
นะ ครับครับ ครับไม่ที่ประชุมไม่ควรจะใช้เสียงนะฮะครับ
แม่ฝ่ายค้านพูดมาขนาดนี้ก็ต้องจับตาตลอดทั้งคืนแล้วครับเพราะว่าการลงมติแต่ละครั้งก็ต้องมีการนับองค์ประชุมกันก่อนครับทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่สภาผู้แทนราษฎรครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณวรพัฒน์นะคะ คือมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด มาตรานะคะสำหรับการพิจารณาร่างพรบงบนะคะ
ครับ
แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยไปได้ สิบเจ็ด มาตรานะคะ
ใช่
แล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะถามว่าอย่างนี้จะต้องขยายเวลาหรือเปล่านะคะประธานวิปบอกว่าไม่น่าหรอกนะ
อืม เออนั่นน่ะสิครับ
เดี๋ยวก็หลังจากนี้น่าจะผ่านชิวๆไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
อืม ครับ อืม คือเมื่อเช้าเนี่ยสัมภาษณ์ประธานวิปรัฐบาลบอกว่าดีไม่ดีวันสุดท้ายอาจจะจบแค่ สองทุ่มก็ได้นะ สองทุ่มก็อาจจะโหวตได้แล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อไป คือวันนี้ไปใช้เวลาเยอะตอนมาตรา สิบห้า กระทรวงคมนาคมนิดหนึ่งนะครับ
เออ